สวัสดีครับ เพื่อนครับ ผมมโหนกนักเล่าข่าวครับ ก็ มีเรื่องอะไร ดีๆที่ผมเห็นว่ามีประโยชน์นะ ก็จะเก็บมาเล่าเพื่อนฟังนะฮะ อย่างที่เล่าอ่ะ คนเรามัน เหรียญมีสองด้านนะมีทั้งด้าน หัวด้านก้อยด้านบวกด้านลบนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาด้านไหนมานะเลือกมาใช้นะฮะ แล้วก็เสพข่าวเนี่ยเราต้องใช้สติฮะ อย่าเชื่อ ในสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมา ฟังปุ๊บเชื่อปั๊บ เพราะว่า fake news มันเยอะฮะข่าวที่ข่าวเท็จมันก็เยอะ แล้วบ้านเราผมพูดเสมอฮะมันน่าจะ ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้มันก้าวหน้า อย่างตอนนี้บ้านเราคือเป็นระบบกล่าวหานะฮะ ระบบกล่าวหาคือใครฟ้องก่อนเนี่ย ก็จะได้เป็นโจทก์ คนที่โดนฟ้อง ก็จะเป็นจำเลยทันทีนะฮะผมมีประสบการณ์นะประสบการณ์ผมสิบกว่าปีนะขึ้นลงขึ้นศาลนะ โดนระบบกล่าวหาส้นตีนเนี่ยฮะขออนุญาตพูดคำหยาบนะฮะ โดนกล่าวหาสมัยตอนนั้นเป็น ผู้ช่วยนายกสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยอยู่ดร.ทิพรัตน์ก็โดนเขาฟ้อง นะครับโดนฟ้องแป๊บปั๊บขึ้นลงขึ้นศาลโห ขึ้นศาลจน นานนะกว่าจะหลุดจากคดีนะก็คือระบบกล่าวหาไง เอาง่ายว่า ผมอยากให้ประเทศเราเนี่ยเป็นระบบไต่สวนเหมือนประเทศที่มันเจริญแล้วนะ ระบบไต่สวนเหมือนเมืองนอกเนี่ยเขาจะ มีคณะลูกขุนมาจากทุกสาขาอาชีพฮะมีวิศวกรมีพ่อค้ามีประชาชน มีแพทย์มีทุกอาชีพอ่ะที่ว่ามีคุณสมบัติครบ ที่จะมาเป็นคณะลูกขุนได้เขาก็จะเลือกตั้งคัดเลือกกันมาเป็นคณะลูกขุนนะ แล้วก็แต่ละคดีเขาเนี่ยคณะลูกขุนก็จะมานั่งประชุมกันพิจารณากัน ถกกันน่ะนู่นนี่นั่นว่าเฮ้ยสมควรจะฟ้องหรือเปล่านะฮะถ้าสมควรฟ้องปุ๊บก็จะส่งไป ตามขั้นตอนนะฮะว่าให้ฟ้องอัยการฟ้อง มันก็เป็นเขาเรียกว่าระบบไต่สวนนะฮะไต่สวน มันก็ยุติธรรมนะผมว่าเพราะว่า มันหลายคนหลายความคิดไง มาถกกันว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะคดีนี้ มันสมควรจะฟ้องไหม เพราะว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยคือระบบกล่าวหาเนี่ยคือกล่าวหาปุ๊บจบเลยกลายเป็นจำเลยทันทีเลยฮะ ก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลเสียประวัติกันไปว่าเฮ้ยมึงเคยเป็นจำเลยนี่หว่านะฮะ อย่างวันนี้ที่จะมาเล่าเรื่องนี้เนี่ยนะ ก็ได้คุยสนทนาธรรมกับ พี่จ่า แมค รัชดานะ ก็รู้จักกัน ชอบพอกัน รู้จักกันไม่นานนะไม่นาน แต่ว่าเหมือนรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีนะถูกชะตากันเห็นตาเห็นหน้าเห็นตาปุ๊บโอ้โหโดนเลยโดนใจเลยเหมือน เขาเรียก ชะตาฟ้าลิขิตนะให้มาเจอกันนะ แล้วก็มาร่วมงานกันแล้วก็ได้คุยกัน ได้ทำอะไรนู่นนี่นั่นร่วมกันนะฮะก็เลย แล้วก็เลย ขออนุญาตเล่า เรื่องแก ให้เพื่อนๆฟังหน่อย ระบบกล่าวหาส้นตีนบ้านเราเนี่ยทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย ต้อง มีชื่อเสียงที่ว่าเสื่อมเสียชื่อเสียง ต้องคดีนะคดีนู่นตั้งแต่ปีไหนนะคดีแกตั้งแต่ปี 2550 นะฮะ คดีเขาก็กล่าวหาแกว่าเป็น มือปืน เป็นคล้ายๆเป็นจำเลยที่สองอ่ะ สมรู้ร่วมคิดเป็นมีผู้จ้างวานตอนนั้นก็คดีนี้โด่งดังมากฮะผมก็ไม่อยากรื้อฟื้นเนี่ยนะโด่งดังมาก จ่าแม็กก็โดนกล่าวหาว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการในการไปยิงคนประมาณนั้นนะทั้งที่มือแกเสียนะแกโดนไฟช็อตสมัยปี3เนี่ยว่า39ป่ะ ปี39มั้ง ปี36โทษดีปี36พี่แกโดนไฟช็อตมือเสีย มือเสียข้างหนึ่ง นะครับแล้วจะ ทำอะไรก็ลำบากอ่ะคนเหมือนพิการน่ะมือเสียน่ะ แล้วก็โดนกล่าวหาว่าไปรับมือปืนขับมอเตอร์ไซค์ไปรับมือปืนยิงคนตายปุ๊บ ก็แกก็ไปรับมือปืนนู่นนี่นั่นก็โดนกล่าวหา ขึ้นลงขึ้นศาลกันวุ่นวายโอ้แบบโอ้โหศาลก็ตัดสินนู่นเลยนู่นติดคุกตลอดชีวิตเลยอ่ะ นู่นนี่นั่นบาบาบาก็นี่ไงฮะระบบกล่าวหาบ้านเราทั้งที่แกก็มือพิการเนี่ยแกจะไปขับรถขับลาไปรับมือปืนได้ไงใช่ไหม แล้วมือปืนคนนั้นก็ จำเลยที่หนึ่งก็ตายนะโดนวิสามัญฆาตกรรมโดนยิงต่อสู้กับตำรวจตายมันเหอะ ยิงต่อสู้ตำรวจและอีกคนนึงก็หนีแล้วก็อ้างว่า พี่จ่าแม็กเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มารับ ก็เลยโดนล่างแหไปด้วยทั้งที่แก มือพิการจะไปขับมอเตอร์ไซค์นู่นนี่นั่นได้ไงใช่ไหมมันก็มีมัน make sense ไง แล้วได้ข่าวว่าโดนตำรวจ ใช้ไฟช็อตอันนี้ข่าวนะข่าวมานะโดนเอาไฟช็อตให้สารภาพ ประมาณนั้นนะฮะให้สารภาพ แล้วแกก็มาขึ้นศาลแล้วก็ มากลับคำให้การในชั้นศาลว่าเอ้ยไม่ได้ทำผมพิการผมมา ขับรถร่วมขบวนการไปยิงคนได้ไงคดีนี้ก็ พัวพันกับคนดังหลายคนนะผมก็ไม่อยากเอ่ยนามเดี๋ยวท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงว่าศาลเขายกฟ้องไปแล้วนะฮะ ศาลยกฟ้องไปแล้ว ผมก็เลยมาเล่าเพื่อนฟังไงนี่แหละครับ ระบบกล่าวหาบ้านเราทำให้คนดีคนหนึ่งเนี่ย ต้องทุกข์ทรมานติดคุกติดตารางเพราะว่า บ้านเรามันก็แปลกนะจับขังคุกไว้ก่อนอ่ะ ถ้าไม่มีตังค์ไม่มีเงินมาประกันตัวแล้วก็ติดคุกหัวโตนะติดคุกนะครับ ถ้ามีเงินหน่อยอะไรหน่อยก็ไปประกันตัวออกมาอย่างคดีเห็นไหม ไม่อยากเอ่ยนามนะบอสกระทิงแดงเห็นไหมมีตังค์สักอย่างอ่ะขับรถจนตำรวจตาย ประกันตัวออกมาก็หนีไปเสวยสุขอยู่เมืองนอกได้สบายๆมีตังค์ไง แต่คนไม่มีตังค์อ่ะ อย่างจ่าแม็กเพื่อนผมเนี่ยเห็นไหมก็ติดคุกไป หัวโตไปกว่าจะ หลุดจากคดีกว่าจะพ้นมลทินก็โหหัวถึกหัวแกถึกหมดเหมือนผมเนี่ยหัวถึกหมด ก็เลยเก็บมาเล่าฮะนี่แหละครับระบบกล่าวหาบ้านเราฮะ แล้วก็ หนังสือพิมพ์ก็ตีข่าวจังไปขุดดูนะหนังสือพิมพ์ตีข่าวโอ้จ่าแม็กรัชดาโอ้มาเฟียมือปืนโหดเหี้ยมไปอ่านข่าวนั้นน่ากลัวมาก เป็นมาเฟียประเภทมือปืนประเภท โอ้โหแบบ เป็นคนไม่ดีอ่ะ เอาง่ายเป็นมือปืนเป็นอะไรประมาณนั้นนะเป็นพวกสีเทาสีดำไปประมาณนั้น สื่อมวลชนนี่ก็สำคัญครับ สร้างภาพให้ใครเป็นยังไงก็ได้ สร้างภาพให้มึงเป็นคนดีมึงก็จะดีทันทีเลย สร้างภาพให้มึงเป็นชั่วมึงก็ชั่วทันทีเลยบอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อนี่ก็สำคัญนะตอนนี้ก็ตีข่าวกันประโคมข่าวกันอย่างเมามันเลยโอ้โหจ่าแม็ก โอ้รัชดาขาโหด มือฆ่านู่นฆ่านี่โอ้โห ประโคมข่าวไปขุดข่าวดูนะผมอ่านแล้วผมยังขำโอ้โหพี่โหดขนาดนั้นเหรอบอก ประมาณนั้นก็รู้จักกันก็โอเคฮะในสนิทสนมกันในระดับหนึ่งเลยแหละก็กินข้าวกินปลาด้วยกันกินกาแฟด้วยกันสนทนาธรรมกัน คุยกันก็มีแต่เรื่องธรรมะธรรมโมเรื่องพระเรื่องเจ้าแกชอบพระ ส่องพระดูพระ แล้วก็อนาคตก็จะทำนู่นทำนี่ร่วมกันอยู่นะทำสัมมาอาชีพอาชีพสุจริตนะ ก็มาเล่าเพื่อนฟังฮะว่า เมื่อไหร่บ้านเรา มันจะมีความยุติธรรมได้ทีระบบกล่าวหามันจะหมดไปได้ทีกับบ้านเรานะผมก็ อยากให้นักการเมืองฮะก็รู้จักเยอะนะนักการเมืองเนี่ยรู้จักหลายพรรคเยอะแยะหมดเนี่ยอยากให้แก้กฎหมายหน่อยนะฮะ โดยเฉพาะ พรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลนะ แก้กฎหมายซะให้มันเป็นระบบไต่สวนซะ อย่าให้เป็นระบบกล่าวหาเลยนะฮะ มันจะได้ประชาชนเขาจะได้ วางใจหน่อยว่าอย่างน้อยก็มีลูกขุนมาสแกนหน่อยว่าสมควรจะฟ้องหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ตำรวจทำงานหนัก ทั้งจับกุมคุมขังเขียนสำนวนสอบสวนดีดไข่ช็อตไข่ไม่ใช่พูดเล่น คือเอาไงว่าตำรวจคนหนึ่งทำงานแม่งหัวหมุนน่ะแล้วรู้ไหมว่าตำรวจน่ะฆ่าตัวตายเยอะ ไม่มีข่าวเฉยเพราะว่าเครียดความเครียด ทำงานหนักเงินเดือนก็น้อย นะประมาณนั้นนะฮะ ก็มาเครียดฆ่าตัวตายเยอะนะฮะตำรวจฆ่าตัวตายระดับนายพันนะเยอะแยะไปหมดฆ่าตัวตายเนี่ยเพราะความเครียดเนี่ยกับหน้าที่การงานมันก็มีเยอะแยะฮะ ก็เก็บมาเล่าครับเพื่อนว่า มันบ้านเราเมืองเรามันสมควรจะเปลี่ยนแปลงนะฮะระบบกล่าวหานี้เลิกซะ เป็นระบบไต่สวนแล้วกันก็เก็บมาเล่าครับ จ่า แมคที่ผมรู้จักฮะก็ อย่างที่บอกอ่ะ คนดีๆจะกลายเป็นโจรเป็นคนชั่วทันที เมื่อถูกสังคม ถูกกล่าวหาถูกประณามว่าเป็น1 2 3 4มันก็แล้วแต่มันจะเขียนนะนักข่าวนะ แต่จริงๆแล้วเขา โอ้โหอย่างคดีเชอรี่แดนแอนแคนนะจำได้ป่ะผมเคยเล่าไปแล้วนะ แพะครับ เป็นแพะทั้งทีมเลยติดคุกจนออดี้ตายในคุกอ่ะตายในคุกก็มีกว่าจะหลุดจากคดีออกมา สอบสวนใหม่อะไรใหม่นะโอ้โหตายในคุกแล้วก็ออกมาเป็นบ้าเป็นบอก็มีคดีเชอรี่แอนแคนเนี่ยอันนั้นเหมือนกันอันนั้นก็ระบบกล่าวหาเนี่ยจับเข้าคุกหมด ก็นี่แหละครับคือประเทศกูมีครับ เราก็ต้องอยู่มันให้ได้นะครับก็เก็บมาเล่าครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวครับ เหมือนเดิม ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่ากูมันจะบาปที่ผมใส่เสื้อตัวนี้ มันตรงกับคลิปนี้พอดีระบบกล่าวหาเผาบ้านเผาเมืองพ่อนี่เห็นไหม ที่เผาเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย อันนั้นก็ตรงๆในทหารเผาแล้วก็กล่าวหาว่าคนเสื้อแดงเผา ศาลก็ ยกฟ้องไปแล้วว่าไม่ใช่เสื้อแดงเพราะว่าเขาสลายการชุมนุมแล้วเสื้อแดงไม่มีแล้วแล้วก็เกิดการเผาเซ็นทรัลขึ้นมา ตอนนั้นทหารเต็มพื้นที่นะครับ ก็นี่แหละครับระบบกล่าวหาครับเนี่ยเผาบ้านเผาเมืองเห็นไหม แล้วไหนๆเราอีกนิดนึงติ่งนิดนึง พอยิงกันเสร็จตายกันเป็นเบือเลยเสื้อแดงตายปุ๊บ แล้วเช้าวันรุ่งขึ้น ก็มี Big Cleaning คนดีนะก็เกณฑ์กันออกมาล้างถนนล้างคราบเลือดล้างอะไรแถวราชประสงค์ราชดำริ ศาลาแดงล้างคราบเลือดล้างหลักฐานให้หมดเป็น Big Cleaning เห็นไหมล่ะ นี่คือประเทศไทยไง มึงทำอะไรหลักฐานหมดเลยที่มันยิงกันยิงคนตายยิงพยาบาลตายที่วัดปทุมนู่นนี่นั่น นี่นะครับประเทศกูมี ต้องอยู่มันให้ได้ครับ สวัสดีครับคิดดีทำดีครับ